ตราปูจับส์บอปนัดรัสปูตินนันนะไอวู้ฮู้หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Racing Master โนตรึงนะคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับอันนี้ก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วที่อเมริกานะท่านผู้ชมนะหรือว่า store อเมริกานั่นเองนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมีเล่นทั้ง iOS ก็ Android เลยนะจ๊ะน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปโหลดมาเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยครับน้องๆไปโหลดกันมาได้นะวู้ฮู้ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเข้าแบบเกรดนะฮะ มาเดมาเด let's go yeah มาแล้วนะครับให้เข้าแบบเกรดนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะมีแบบว่าเล่นบนมือถือนะครับกับเล่นบน PC นะอันนี้เขาบอกไปแล้วนะครับว่าเปิดตั้งแต่วันไหนนะเขาบอกตั้งแต่ เปิดตั้งแต่เดือนวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนะถึงวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะนี่ Play on PC ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะท่านผู้ชมนะมันจะมีเว็บไซต์บอกไว้อยู่เนาะโว้โคตรโคตรตรึงอ่ะคนดูแต่เราไม่เล่นนะครับเราจะเล่นอันนี้นะ <laughs> เว้ยมาเด้มาเด้ไป let's go boy start engine นะ วู้ฮู้ตึงจัด มาว่าตั้งชื่อกันก่อนเลยนะครับคนดูนะ ตอนนั้นนะพี่เล่นไปในเซิร์ฟจีนเนาะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับที่เซิร์ฟอเมริกาโนตรึงโนก็อตนะคนดูนะ ไป let's go submit ครับ very good ลุยฮะ เน่เฮ้ยพอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันดูง่ายนะแต่ก่อนเป็นภาษาจีนพี่งงตึบอะ <laughs> งงจัดๆเลยแหละบอกเลย มันจะมีบอกนะครับว่าให้เราแบบขับยังไงอะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะมีเบรกมืออะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะเอาว่า manual ใช่ไหม auto ตูเรตแต่แป๊บนึงนะเลือกมันแล้วแต่นะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับพี่จะเลือกแบบ อันนี้ละกันเนาะ manual คนดู เฮ้ยเอานี่ดีไหมอ๋อให้มันขับไปข้างหน้าดีกว่า โอเค let's go เด็ดเย้มาว่ามาว่านี่มาแล้วนะครับคนดูนะโคตรเท่โคตรตรึงวู้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเอาว่าเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มรถนะ อันนี้พี่ เขาเรียกทดลองเล่นมาแล้วนะ เฮ้ย สุ่มรถแบบโนตรึงละกันโคตรี มาดิครับ มาดิครับน้อง เย้ยตึงจะจัด เน่ เชดเอาว่ะ continue เลยเด็กครับ เอสปอมาเดสโปตานาตานาตอมบอกคอมีสโปสตานาสตานา เย้เฮ้ยได้รถรุ่นอะไรเนี่ย นิสสัน 370Z ว่ะตึงเปรี้ย เอาดิเอาดิโอ้สุ่มรถมาได้ว่ะคนดู skip เลยครับนี่เมื่อกี้นี้สุ่มรถมีรถให้สุ่มโคตรเยอะน่ะแลมบงแลมโบโอ้โหตึงจัด เนี่ย progress ซะหน่อยรับของนะครับท่านผู้ชมนะ เคลมโบเดีย ประเทศที่เคลมที่บ่อยที่สุดมาคนดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งกราฟิกสักหน่อยนะครับขออนุญาต ปรับเพลงก่อนอย่างแรกผมจะตั้งแบบ ultra high เลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ high sharpening เดี๋ยว HD โอเค high frame rate mode โอเค ไหน face cam อันนี้ถูกแล้ว stable เอา vivid นะครับ เอาแบบภาพแบบสวยๆ คมๆ สักหน่อย very good bro อันนี้ very high นะใช่ไหมนี่ resolution นี่อ๋อโอเค frame rate โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งเสียงสักหน่อยเอา music ลงอะ มันเสียงมันดังโพดนะครับเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้นะมันเล่นยากนะคนดูเฮ้ยแล้วก็ control นี่ปรับ control สักหน่อย มาว่ามาว่าไปเล่นกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ career เราก่อนนะครับ story เฮ้ยมี story โอเค อันนี้มันให้ฝึกเราก่อนนะครับ เอา 370Z ไปลงนะที่จริงผมเล่นอยู่เซิร์ฟจีนไปนานแล้วเลยไปเยอะแล้วแหละคนดูนะฮะอันนี้มาเล่นเซิร์ฟอเมริกาหน่อยนะครับ มันเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้เนาะคนดูเนาะ
The Novice Invitational is a traditional.
มาว่ามาว่าไม่ต้องพูด มากครับพี่
Hello, viewers. We're in Chicago for this year's Joint Novice Invitational, where our young drivers will really be put to the test.
รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านครับรถอันธพาลอยู่สอนอ ถึงจะจัดถึงจะจัด
One of the most iconic races. It runs right through the heart of Chicago.
เฮ้ยเฮ้ย
You can just feel the Windy City's pulse as drivers rev up their engines.
อันนี้เราดู ก่อนนะครับแต่เราก็จะได้ขับจริง แล้ว โคตร ล่อโคตรตรึง
That's right. And as we can see, the managers from all three teams are keeping a close eye on the course today.
นี่มัน กำลังสอนเราอยู่
Novices, opportunity waits for no one.
โอ้ไม่ต้องสอนแล้ว พี่มาเลย
Leave no regrets in Chicago.
ปล่อยผมเล่นเลยผมอยากอัด มาแล้วว่าโหภาพโคตรสวยคนดูเกมนี้มัน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าตัวเกมอันนี้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยไม่ใช่รับแรงบันดาลใจพัฒนามาจากเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ โปรแกรมพัฒนาที่เป็น Unreal Engine นะฮะท่านผู้ชมนะ Yeah very good very good อันหนึ่งวันหนึ่งคนดูผมปั๊บปุ่มก่อนปุ่มแม่งไม่ดีแม่งไม่ตรง very good bro มา
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver.
ดิบหน่อย อร่อยจัด นี่
Don't forget the out-in-out principle for cornering.
เอาดิเอาดิเว้ยเว้ยเว้ย เว้ย เกมนี้ไม่มีในตัดนะคนดูนะแต่เป็นเกมแบบแนวเหมือนกับเจ้าตัว Racing Master เลยนะครับเอ Edge Racer เลยนะคนดู ภาพสวยๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้แบบ พัฒนามานานมากนะครับประมาณ 2 ปีเลยนะคนดูนะปีที่แล้วผมลองไป
A straightaway. Punch the throttle and let the engine roar.
แล้วนะครับ ปรับมุมมองได้ด้วยนะเกมนี้ มาดิมาดิแรงจะจัด นี่ โคตรหล่อโคตรตรึงได้รับของมาแล้วนะครับ
Impressive performance for an
โอเค skip เลยฮะ กลับมานี่ครับฮาฟรูนี่ progress ก่อนรับของนะครับ โอเค เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้นี่เชด Aston Martin มา Aston Martin พูดผิด นี่ purchase เลยนะครับ very good โอ้โคตรหล่อ ถึงจัด หล่อเปรี้ยหล่อเปรี้ย เอาว่ะเอาว่ะ ตาร์ทเลยดิครับ
Congratulations on a top three finish.
ส่งคูเป้เลยเหรอตัวนี้ นี่อะไรอ่ะอ๋อมาแข่งนี่ เย้ เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะคนดูนะ แต่บอกเลยว่ามันจัด มันจะจัด เย่ นี่ลงเลยเนี่ย Aston Martin วู้ฮู้ เท่จัดจัด อันบอกกันเบสปูสปานาสปานา วันมีมันเบสปูสปานาสปานา เย้ ได้วิ่งแล้วนะครับคุณดูเฮ้ยเราเปิด overclock mode ยังโอเค อันนี้ของผมของพี่เป็น gaming phone นะท่านผู้ชมนะมันจะแรงๆหน่อย Snapdragon 888นะครับ มันจะแรงๆร้อนๆหน่อย <laughs> แรงแต่ร้อนงงนะ เห็นแบบไอ้คนที่เอา Snapdragon 8 Gen 3 มา test แล้วแม่งร้อนจัดเลยอ่ะ <laughs> ไปไป อ๋อเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้มีแต่คันแรงๆว่ะ โคตรแรงเลยหัวหน้าโคตรแรงเลยครับพี่ นิดหน่อยสวย เอาดิเอาดิเอาดิ3 2 1 drift ครับ นี่เราเลี้ยงได้เราเลี้ยงได้ไง yeah very good โอ้ยรถมันหนักอยู่นะนี่คนดู ที่บอกเลยรถหนักจัด drift หน่อยครับสวยสวย nice drift ครับ yeah โอ้ drift อย่างดี drift อย่างตึง เย้ โหดจัดจัด สวย take it easy เสียดายนะไม่มีในตัดนะคนดูในเกมนี่ ผมก็งงมาว่าเฮ้ยมันเซิร์ฟอันนี้นะนี่ มันเซิร์ฟอเมริกานะแต่มัน ping แบบ ping เหมือนแบบอยู่เซิร์ฟออสเตรเลียเลยว่ะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ยังไม่เปิดเซิร์ฟเอเชียนะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมคิดว่าน่าจะเปิดออสเตรเลียกับอเมริกานะ เนี่ย โคตรหล่อโคตรตรึงที่หนึ่งชิวๆเป็นสิวได้ไง <laughs> เย้โอ้ได้รับของ rank point ขึ้นแล้วมา next time very good Unspoken Prino Strana Strana
The way I see it, it's just
โอเค progress ตรงนี้ รับของโกเลยเด็กครับเอ้ยลืมรับของอะไรหรือเปล่าตรงนี้ นี่เคลมก่อนเคลมโบเดียก่อนเย้ วิได้5คันนี่เอาเงินมาเอามาสุ่มได้นะคนดูนะ อันนี้โหลดของคนดูโหลดก่อนโหลดแพ็กเกจ เน็ตก็ยังแรงเด้อ แป๊บนึงนะคนดูผมดูก่อนคาตรงนี้ใช่ไหมสุ่มตรงไหนมันสามารถที่จะแต่งรถได้ด้วยนะนี่ Expo ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง Expo ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนี้มันสุ่มอันอื่นได้ไหม เชดอู้ได้นี่ลัมโบครับ ลัมโบโอ้อันนั้นใช้ไม่ได้นะคนดูเนี่ยอยากได้นี่เลยว่ะไอ้ 370Z นี่ EMMC โอ้โหเอาเลยเดี๋ยวเราลองดูดิมี5ดอกใช่ไหม ลองเลยนะครับดอกแรกโอ้วันโวโนตรึง นี่ อันที่2เชดออดี้ S5 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอคันดีๆหน่อยเถอะโอ้โห Volkswagen มันจะมีคาร์ดมันอยู่นะนี่ Ford Fiesta ST เอาว่า ถึงจัด Ford โนตรึง Audi e-tron โอเคหมดแล้วกู เฮ้ยยังได้อยู่นี่มีเงินอยู่เยอะเยอะ confirm สุ่มก่อนเอาให้หมดอ๋อ e-tron เฮ้ยมันสุ่มซ้ำได้หรอวะ ไอ้บ้า บ้าไปแล้วแม่งสุ่มติดซ้ำโอ้ยนี่คันเดิม มีแล้วเนี่ยพี่ผมมีแล้วโอ้3อันหมดแล้วเฮ้ยซาบูรุได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ซาบูรุโอเค very good เอาว่าเอาว่าโอ้โห level up เลยครับคนดู nice ได้มาเยอะอยู่นะเมื่อกี้นี้ ถึงจัดดูที่กี่คันดูคราก่อนนี่มีซาบูรุนะครับนี่ตัวนี้สีม่วงน่าจะดีสีม่วงดีแน่นอนนะฮะ ตัวแหลมๆมีแม่กี่อันนอกคนดู ไปลุยเดี๋ยวลืมทำ quest progress ตรงนี้ก่อน ต้องทำ quest มันสักหน่อยนะ Yeah very good ไปเลยดิ รออะไรล่ะไอ้หนุ่มเดี๋ยวมันเลือกได้ไหมว่าเราจะเอาคันไหนนี่เรามีให้เลือกนะครับตัวนี้ Extreme ไหม Sport หรือ Standard นะท่านผู้ชมนะผมเอาสองอันพอ ไม่เอา Extreme นะรถมันแรงโคตร รถมันแรงก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะจ๊ะ เสริมนอกผมมี Evo แล้วอะเสียดายว่ะเนาะ มาดิมาดินี่เอาคันนี้ลงเลย ซาบารุโนตรึง ลุยฮะ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ ตราปุจับสวาปุนาสลาสปุติงนะไอ มาว่ามาว่า ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมที่เพิ่มเติมความห่วงใย มาเลยครับฮาฟรูฮาฟตรึงนี่มาแล้วว่ะ จับจับสวาปุนาสลาปุติงนะไออาวุเดอาวุนา baby you so nice เฮ้ยแม่งออกตัวช้ากว่าเขาเฉยเลยอุ้ย โปรตีโครตึงอ่ะคนดู มาเลยฮะ แรงจะจัดแรงจะจัดกำลังติดในตัดอยู่นะครับคนดูโอ้ภาพแม่งสวยจริง บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าลื่นกว่าเซิร์ฟจีนนะผมบอกเลย แต่ว่าภาพมันก็ drop ลงเนาะ เราก็ต้องเข้าใจมันนะครับลื่นกว่าแต่ก็ภาพก็ drop ลงนะครับอันนี้ขับเองนะไม่ได้ให้คอมพิวเตอร์ขับนะครับ โคตรแรงโคตรแรงซาบรุโนตรึงทุกคนได้ยินเสียงเครื่องปะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงเครื่องให้ดีกว่าคนดู แรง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  นี่ โอ้โอ้ล้อ burn ล้อ burn อุ้ยแต่ภาพสวยจริงนะมันทำจากโปรแกรมพัฒนาเกม Unreal Engine 4 นะฮะท่านผู้ชม มันเลยทำให้แบบ ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เหินเหินเหิน โคตรี เอาว่าโอ้สนามอย่างเละยังกับขับไอเล่นในเกม Forza Horizon เลยนะคุณดูนะ โคตรแรงโคตรแรง โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Racing Master นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ไปโหลดเซิร์ฟอเมริกานะครับคนดูถึงจะเล่นอันนี้ได้นะฮะก็สำหรับวันนี้วิโก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย